และตอนนี้นะครับก็มีsmart ตู้คอนเทนเนอร์แนวคิดใหม่ของเด็กนักศึกษานะครับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับคิดค้นนะครับในส่วนของตู้คอนเทนเนอร์นะให้มีขนาดน้ำหนักเบานะครับและติดในส่วนของ จี พี เอส ลงไปนะเพื่อที่จะควบคุมนะครับว่าตู้นี้อยู่ในพิกัดไหนของโลกใบนี้นะครับสามารถรู้ได้ทันทีเลยนะทำให้ผู้ส่งสินค้านะครับมั่นใจในการที่จะส่งออกสินค้าว่าสินค้าของเขานะครับปลอดภัยในการขนส่งนะครับว่าสินค้าอยู่ที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วถามว่าเขาผลิตขึ้นมาเพื่อลดคาร์บอนมันลดยังไงล่ะครับก็คือถ้ามันเบาแล้วใช่ไหมครับในส่วนของน้ำหนักตู้เนี่ยนะครับมันจะทำนะครับให้เรือนะครับสามารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับจากหมื่นตู้นะครับอาจจะได้ถึง สองหมื่น ตู้เขาวิเคราะห์ออกมาเลยนะครับว่าอาจจะทำให้เรือแต่ละลำนะครับปล่อยคาร์บอนนะครับลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากทำให้รอบของการเดินเรือนะครับน้อยลงเพราะบรรจุตู้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมใครนะครับที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยนะครับใครที่ส่งออกและนำเข้าสินค้านะครับต้องตระหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ